วันนี้ปัวพาเพื่อนๆมา ปลูกผักบุ้งแก้ว นะครับ ก็ในพื้นที่โปรเจกต์1ไร่ นะครับ เกษตรผสมผสานโคกหนองนาของเรานะฮะ ที่แปลงนี้ก็1ไร่จริงๆ1ไร่กว่าๆเนี่ยเนี่ยแบ่งเป็น4ล็อกนะ แบ่งเป็น4ล็อกล็อกนี้ก็จะ ลงผักบุ้งแก้วนะครับ ก็ ทำการไถ นะฮะทำการไถไปละเดี๋ยวเราก็จะไปปลูก นะผักบุ้งก็ลอยน้ำอยู่เนี่ยฮะนะ ได้มาอาทิตย์กว่าๆแล้วนะ จนมันจะเลื้อยอยู่ในนี้แล้วนะครับ ก็จะ เอาไปปลูก ข้างบนนิดนึง นะครับ ก็จะไปปลูกข้างบนนิดนึงก็จะ ไถไปแล้วนะไถเมื่อวานแล้วก็คาด นะโอ้เอาเรื่องเหมือนกันเนาะ นะไถแล้วก็คาดก็เอาเรื่องเหมือนกันคือเหนื่อยมากนะฮะเหนื่อยมากแล้วก็ รถไถจมอยู่2ครั้งนะฮะจม แล้ว เอาขึ้นยากนะเอาขึ้นยากมาก นะต้องอาศัย2คน ครั้งแรกก็ ต้องใช้รถโฟร์วินมาดึงขึ้นเนาะ นะเป็นรถไถเดินตามนี่แหละคืออยู่คนเดียววันนี้ก็จมอีกรอบหนึ่ง ก็ให้พ่อมาช่วยเอาขึ้น เดี๋ยวผมจะไปปลูก นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปวัดแนวผมจะปักหลักไว้เนาะอยู่ที่3เมตร นะ3เมตรจะ3เมตรจะแถวหนึ่ง นะครับจริงๆตรงขอบด้านล่างแหละปลูกหมดละเหลือด้านบน เหลือด้านบนเดี๋ยวผมจะไปปลูก นะครับ ครับตอนนี้ก็ ปลูกเรียบร้อยแล้ว คือ ผมปักหลักไว้ที่3เมตรนะครับ3เมตร แถวละ3เมตร นะครับ ไอตัวขอบเนี่ยผมปลูกหมดแล้วนะฮะปลูกหมดแล้ว อันนี้มันไม่พอผมก็เลยได้มาใหม่ นะครับ ผมก็เลยทำแนวตรงนั้นตรงกลาง นะครับ ไถแล้วก็ คลาดแล้วก็มาปลูกนะครับ3เมตร3เมตร เดี๋ยวเราก็จะ เวลาเขายาวออกด้านข้างเราก็จะ ไล่ตัดเฉพาะด้านข้างให้มันขยายออกด้านข้างข้างละเมตร นะครับ แล้วก็ตัดตรงกลางให้มันเป็นทางเดินไปนะครับ ก็เป็นการ ทดลองปลูกครั้งแรกนะครับ ทดลองปลูกครั้งแรกเดี๋ยว ยังไงแล้วผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้ก็ติดรากติดอะไรหมดแล้วล่ะนะก็จะ ทิ้งไว้ กอนึง นะอยู่ในน้ำนะก็เริ่มที่จะเลื้อยละ นะครับ เดี๋ยวเวลาที่เรา มาเก็บเนี่ยเดี๋ยว ไอ้ตรงขอบตลิ่งเนี่ยผมปลูกแล้วนะสองข้างเนี่ยผมปลูกแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะเลื้อยลงมาในน้ำนะเดี๋ยวเราก็จะเดินเก็บตรงกลาง นะเดินเก็บตรงกลางแล้วก็ ให้เขาเลื้อยเข้ามานะให้เขาเลื้อยชนกันเมื่อไหร่เราก็จะเดินเก็บ นะเดินตัดตรงกลางแล้วก็ตรงโน้นก็เหมือนกันนะจะเดินตัดตรงกลาง นะเดินตัดตรงกลางนะ หวังว่าเขาจะเกิดให้เราได้เก็บนะครับนะ ก็คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาปลูกผักบุ้งแก้วนะเป็นการทดลองปลูก ในพื้นที่1งานนะฮะ1งาน ยังไงเราก็ จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ